อยากจะถามคุณเล็กมากๆ เพราะว่าในฐานะที่หน่อยเองเนี่ยก็เป็น distributor เหมือนกัน รวมถึงเป็นสมาชิกของ Monavie ด้วย ในมุมมองของผู้ที่เป็น distributor นะคะคุณเล็กอยากจะแนะนำยังไงว่าเอ๊ะทำไมต้องเป็น
ค่ะ
Monavie อ่า
คำถามนี้เป็นคำถามสำคัญนะคะ อยากจะฝากให้สมาชิกโมโนวีได้รู้สึกภูมิใจนะคะ แล้วดีใจกับการตัดสินใจ ดีใจกับทางเลือก คือในการที่เราจะเลือกอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะคะ จะมีอยู่สองส่วนสองลักษณะเหมือนกัน นั่นก็คือ ฟังมาว่าบริษัทจะทำอะไร
อืมค่ะส่วนแรก
นะคะ กับฟังมาว่าบริษัทได้ทำอะไรไปแล้วนะคะ
อ๋อค่ะ
เน้นมองค่ะว่าสำหรับโมโนวีเนี่ย ถ้าในช่วงที่ของการเริ่มต้นโมโนวีเปิดมาได้ประมาณ 7 ปีนะคะ
ค่ะ
ถ้าเราเริ่มต้นในช่วงปี 2 ปีแรกอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากนะคะ นั่นก็คือประเทศสหรัฐอเมริกาญี่ปุ่นหลาย ๆ ประเทศเขาบุกป่าฝ่าดงให้เราไปแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับวันนี้เนี่ย
นะคะ <laughs> ค่ะ
อายุหรือการเติบโตในช่วง 7 ปีที่ผ่านมา
ค่ะ
ดิฉันมองว่าโมนาวีมีวุฒิภาวะมากในการที่จะเป็นบริษัท ที่เป็นที่หนึ่งในอุตสาหกรรมนี้ในโลกใบนี้นะคะ
ค่ะ อือหือ
เหตุผลมีอยู่หลายเรื่องด้วยกันค่ะ เรื่องแรกนะคะ เวลาเราจะทำธุรกิจเนี่ยเราจะดูที่ Product ก่อน นะคะ ในการทำอะไรก็ตามถ้าเรามี Product ที่ดีเห็นผลได้ชัดเจนนะคะ
ค่ะ
มันมีชัยไปกว่าครึ่งแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเราคิดว่าในช่วง 7 ปีที่ผ่านมา มีผู้ที่บริโภคผลิตภัณฑ์น้ำผลไม้โมนาวีเนี่ยไปมากกว่าล้านล้านขวดเนี่ย แสดงว่ามีคนได้พิสูจน์และได้เห็นผลลัพธ์ มากมายแล้วเหลือเกินที่ยืนยันว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้ให้ผลต่อสุขภาพจริง มีคุณภาพจริง บูรณาการทั้งระบบของร่างกาย
อืม ค่ะ
ให้คนมีความสุขและมีชีวิตนะคะที่มีความสุขสบายจากผลไม้ที่ให้สารอาหารที่เต็มคุณค่า สิ่งต่างๆเหล่านี้ได้รับการพิสูจน์ไปแล้วเรียบร้อย
อือหืออือหือ
นะคะนั้นมองว่าอันนี้เป็นประเด็นที่สำคัญ
ค่ะ
การที่เราจะมียอดขายได้ถึง 100,000 ล้านบาท ไม่ใช่เรื่องฟลุกแน่นอน
อ๋อแน่นอนตรงนี้ค่ะ
นะคะแล้วก็ต้องไม่ใช่เป็นความบังเอิญด้วย นั่นแสดงว่าลำพังเพียงแค่เรื่องของสินค้าตัวนี้
ค่ะ
ตอบโจทย์ประชากรทั้งโลกที่ต้องการมีสุขภาพและคุณภาพชีวิตที่ดี
ค่ะ
สินค้าตัวนี้ตอบโจทย์ไปแล้วนะคะซึ่งฉันว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ
อือหือ ค่ะ
เรื่องที่สองนะคะ เรามาดูแผนการตลาด แผนการตลาดก็เหมือนกับธรรมนูญ เหมือนกับข้อตกลง เหมือนกับพันธสัญญานะคะว่า
อืม ค่ะ
ทำการออกแบบนะคะ ออกแบบให้สัญญามาว่า ผู้ที่มีส่วนร่วมในการเผยแพร่ผลิตภัณฑ์หรือมีส่วนร่วมในกลไกการตลาดเนี่ยจะได้รับ ผลตอบแทน เท่าไหร่ อย่างไร
ค่ะ
นานแค่ไหน
ค่ะ
อย่างเงี้ยนะคะทีนี้ในแผนการตลาดของโมโนวีเดียน ในความเห็นส่วนตัวนะคะ ที่ก่อนที่จะรับงานนี้เนี่ย หลังจากที่ศึกษาเรียบร้อยแล้วเดียน ขอใช้คำว่าฟันธงนะคะฟันธงว่าเป็นแผนการตลาดที่มี
ค่ะ
ยุทธศาสตร์มี strategy นะคะมี
อืม ค่ะ
strategy ของมันก็คือมียุทธศาสตร์ในการเคลื่อ
ค่ะ
นคนในการเคลื่อนความคิดในการ สร้างแรงบันดาลใจ กระตุ้นนะคะให้คนเนี่ยทำงานกันคนละเล็กคนละน้อยคนละเล็กคนละน้อย
อืม
คือ เราต้องไม่ลืมนะคะว่าในรากฐานความคิดของธุรกิจเครือข่ายก็คือ การใช้คนจำนวนมากๆทำงานกันคนละเล็กคนละน้อย แล้วก็ทำต่อเนื่องสม่ำเสมอมันก็จะเป็นเครือข่ายที่มหาศาลได้
ค่ะ
นะคะ เราได้เห็นตัวอย่างมากมายนะคะว่าผู้ประสบความสำเร็จในโมโนวีเนี่ย ต้องถือว่านะคะสมาชิกในอุตสาหกรรมเครือข่ายในตลาดโลกเนี่ย
ค่ะ
คนที่มีรายได้สูงสุดในโลก
ค่ะ
อยู่ในโมโนวี
อืม
นะคะคนที่มีรายได้สูงที่สุดในโลก
ค่ะ
รายได้ต่อเดือนเนี่ยนะคะ อยู่ที่โมโนวี
ค่ะ
เขาถามว่าอะไรเหรอเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นได้อย่างไรในขณะที่โมโนวีเปิดขึ้นมาแค่7ปี
ค่ะ
ในขณะที่อีกหลายบริษัทเปิดมาแล้ว70กว่าปีบ้าง
อืมระยะเวลาสั้นมาก
นะคะ 60กว่าปีบ้าง 40กว่าปีบ้าง
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นประเด็นสำคัญเลยที่ฉันตั้งข้อสงสัยนะคะก่อนที่จะเข้ามารับงาน
ค่ะ
แต่หลังจากที่ศึกษาแผนการตลาดนั้นได้พบค่ะว่า ในยุทธศาสตร์ของแผนเนี่ย เป็นแผนที่มีเสน่ห์มากนะคะเป็นแผนที่เขาใช้ศัพท์เฉพาะของบริษัทนะคะ
ค่ะ
ตั้งแต่แผนการเคลื่อนคน
อือหือ
นะคะด้วย Infinity Bonus
ค่ะ
เน้นมองว่าอันนี้เป็นความชาญฉลาดมากของแผน
ค่ะ
จะมีแผนอะไร นะคะที่ให้ผลประโยชน์กับเราได้บอกกับเราว่า คุณหน่อยคะ ถ้าคุณหน่อยมาแนะนำดิฉันให้รู้จักกับน้ำผลไม้ดีๆอย่างนี้เนี่ย
ค่ะ
คุณหน่อยจะมีรายได้ ตรงจากดิฉันเลยเนี่ยตลอดชีวิตของดิฉันเลยตราบเท่าที่ดิฉันรับทานผลไม้อันนี้อยู่
อือหือ
เราเรียกไอ้แผนนี้เราเรียกว่า Infinity Bonus ถ้าสมาชิกท่านใดยังไม่รู้จักก็ไปศึกษานะคะ
ค่ะ เออ
นั่นถือว่าอันนี้เป็นยุทธศาสตร์ของการขยายอาณาจักรเครือข่ายของคุณ
ค่ะ ค่ะ
นอกจากนั้นนะคะ ยุทธศาสตร์ที่2ที่นั้นว่าแรงตัวนี้เขาเรียกว่า Star Maker นะคะซึ่งรางวัลตัวนี้เป็นรางวัลที่ดูเหมือนกับว่าเป็นการทำงานเล็กๆแต่ถ้าเทียบกับมูลค่าการขายคุณขายสินค้าแค่2ลัง นะคะ คุณสามารถที่จะมีรางวัลเทียบเป็นสัดส่วนเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย20 กว่าเปอร์เซ็นต์ทีเดียวนอกเหนือจากแผนการตลาดประเภทอื่นๆ
อืม ค่ะ
เวลาเดนพูดถึงเรื่องของ โบนัสหรือรางวัลที่เรียกว่า Star Maker เนี่ยเดนจะบอกกับสมาชิกเสมอว่า สิ่งนี้ ต้องใช้วิสัยทัศน์เหมือนกันนั้นในการมองมัน
อืมค่ะ
ไม่ใช่มองเพียงแค่เป็นตัวเลขทางรายได้อย่างเดียว
ค่ะ
แต่เป็นแผนที่ส่งเสริมให้คนที่เข้าสู่เครือข่ายของโมนาวีเนี่ย สอนผู้คน ให้สามารถแสดงผลลัพธ์เพียงแค่ แนะนำคนสองคนเข้ามา การสอนคนแบบนี้คุณสามารถที่จะได้รางวัลของการสอนเนี่ย ไม่จำกัดครั้งเลยจะกี่ครั้งก็ได้ที่ผลงานนี้ปรากฏขึ้น
ค่ะ
นะคะฉันขออนุญาตไม่ใช้ศัพท์เทคนิคในแผนการตลาดนะคะแต่ฉันอยากจะบอกว่า
ค่ะค่ะ ค่ะ
แผนของการให้รางวัลที่เรียกว่า Star Maker เนี่ยเป็นยุทธศาสตร์ที่สำคัญอีกประเด็นหนึ่งของแผน
ค่ะ
เหตุผลข้อที่3นะคะ จริงๆแผนมีมากมายหลายอย่างนะคะแต่ฉันขอพูดเรื่อง3เรื่องพอ
ค่ะ ค่ะ
เหตุผลข้อที่3คือเรื่องของการให้ค่าตอบฉันขอใช้คำว่ารางวัลอีกนั่นแหละนะคะ
อืม
รางวัลของการ ที่สมาชิกเนี่ยพัฒนาตัวเองเพื่อขึ้นสู่ตำแหน่งที่ก้าวหน้าขึ้น คุณหน่อยทราบไหมคะว่ารางวัลการพัฒนาตัวเองขึ้นสู่ตำแหน่งในแต่ละระดับขั้นแต่ละระดับขั้นเนี่ย
ค่ะ
โมนาวีชาญฉลาดมากเลยนั่นก็คือ มีรางวัลตั้งแต่700บาท
อือหือ
จนถึง90ล้านบาทนะคะ
เป็น
แล้ว
ตัวเลข
คุณหน่อยใช่ไหมคะ
ค่ะตื่นสูงมาก
ฉันตื่นเต้นฉันตอนแรกฉันยังไม่เข้ามาว่าเป็นไปได้เหรอ
อือฮะ
ฉันก็เริ่มเข้ามาศึกษานะคะ
ค่ะ
หลังจากที่ฉันศึกษาแล้วได้พบว่า เส้นทางการพัฒนาตัวเองตั้งแต่การมีตำแหน่งเล็กๆได้รับรางวัลมา700บาท
ค่ะ ค่ะ
จนถึง90ล้านบาทมันมีหลาย เราเรียกว่าหลายตำแหน่งนะคะหลายระดับแต่ถ้าเอา
ค่ะ
จุดเริ่มต้นของการเดินทางตั้งแต่ได้รับ700
ค่ะ
ไปเรื่อยๆๆๆไปจนถึง90ล้านนะรวมกันแล้วนะมันมากกว่า200ล้านนะคะคุณหน่อย
อื ม
เดนอยากจะให้สมาชิกโมนาวีทั่วโลกโดยเฉพาะสมาชิกประเทศไทย ได้ศึกษานะคะว่า ในยุทธศาสตร์ของแผนแต่ละประเด็นแต่ละประเด็นที่ฉันได้หยิบยกมาเมื่อสักครู่นี้ค่ะ เป็นยุทธศาสตร์ของการทำงาน เป็นยุทธศาสตร์ของการสร้างเครือข่าย และเป็นแผนรบ ที่จะทำให้คุณเนี่ยชนะในอุตสาหกรรมเครือข่ายเนี่ยแน่นอนถ้าคุณเข้าใจว่า รายได้แต่ละประเภท แสดงผลลัพธ์อะไร แล้วจะทำให้คุณเนี่ยเปลี่ยนแปลงทำให้คุณเข้าสู่อำนาจของการขยายแนวธุรกิจของคุณอย่างไร คุณชนะแน่นอน คุณชนะแน่นอนค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณเล็กจริงๆเลยนะคะต้องบอกว่าในแต่ละเหตุผลนี่เป็นเพียงแค่3ข้อเท่านั้นนะคะที่คุณเล็กได้บอกถึงเหตุผลดีๆค่ะให้กับท่านสมาชิกนะคะ Distributor ทุกท่านเนี่ยได้ตัดสินใจแล้วก็ได้เห็นถึง พลังหรือเห็นถึงเรียกว่าเป็นแผนที่ไม่ยากจนเกินไปนะคะเราต้องมองด้วยวิสัยทัศน์ไปในทางทิศเดียวกันนะคะก็เชื่อว่าตรงนี้หลายๆท่านนะคะคงได้คำตอบสำหรับตัวคุณเองแล้วนะคะแต่ตรงนี้อยากจะถามอีกนิดหนึ่งว่าถ้าจะให้ฝากเกี่ยวกับมอโปรเจกต์ที่ประเทศไทยเนี่ยคุณเล็กอยากจะฝากอะไรให้กับทั้งสมาชิกของโมนาวีของเราหรือว่าท่านที่อยากจะร่วมเป็นส่วนหนึ่งของมอโปรเจกต์หรือเปล่าคะ
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่ให้โอกาสแล้วก็ให้เวลากับเรื่องนี้
<laughs> ค่ะ
ต้องเรียนจริงๆค่ะว่าความรับผิดชอบในเรื่องของงาน The More Project เนี่ยเป็นชิ้นงานนะคะที่ฉันรู้สึกได้รับเกียรติจริงๆนะคะจาก สถาบันธุรกิจเครือข่ายที่เรียกว่าโมโนวี ดิฉันมีความเชื่อมั่นนะคะว่า ธุรกิจเครือข่ายเนี่ย แน่นอนนะคะจำเป็นต้องใช้ทักษะความอดทนความพยายามวิสัยทัศน์มากมายต่างๆหลายอย่างไม่ต่างจากธุรกิจอื่นๆในโลกใบนี้นะคะแน่นอนค่ะ แต่ สิ่งหนึ่งนะคะที่ธุรกิจเครือข่ายจำเป็นต้องมี ก็คือ ธุรกิจเนี้ยถูกท้าทายมากเลยนะคะเกี่ยวกับเรื่องของ การ ถูกท้าทายด้วยความรู้สึกว่าการที่จะประสบความสำเร็จธุรกิจเนี้ย
ค่ะ
จะต้องแย่งชิง
อือฮึ
หรือจะต้องแบ่งปัน เราถูกพูดกันมากเลยในประเด็นนี้ก็คือแย่งชิงเครือข่ายประชากร
อืม ค่ะ
แย่งคนซึ่งกันและกันแย่งคนนั้นมาเป็น พรรคพวก ดาวไลน์องค์กรของตัวเอง
ค่ะค่ะ
ปัญหาเหล่านี้มีมาตลอดนะคะตลอด30ปีที่ฉันอยู่ในอุตสาหกรรมนี้ ฉันคิดว่าแนวคิดของ The More Project ที่มีรากฐานนะคะมาจากความรู้สึก สำนึกคุณ ในทุกสิ่งทุกอย่างที่เราได้รับ
อือฮึค่ะ
เป็นแนวคิดเป็นชิ้นงานของการวางรากฐานของการแสดงความ ขอบคุณ กับสิ่งที่เราได้มา เมื่อไหร่ก็ตามนะคะที่เรามีความรู้สึกสองอย่างนี้อยู่ ตลอดเวลาเนี่ย ฉันคิดว่าทุกครั้ง ที่เราจะเสียอะไรไป
ค่ะ
เราจะรู้สึกว่าเราไม่ได้สูญเสียซะทีเดียว ต้องยอมรับค่ะว่าไม่ว่าจะเป็นกฎหมายกฎระเบียบอะไรก็ตามที่มีไว้เนี่ย
ค่ะ
ก็คือมีไว้ให้เรา ระลึกถึงมีไว้ให้เราตระหนักรู้ แต่เราไม่สามารถ ที่จะมีกฎอะไรที่ทำงานได้ 100%
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในธุรกิจเครือข่ายนี้นะคะ หากว่าเราได้ปลูกฝังแนวคิดของความรู้สึกระลึกคุณนะคะ การตอบแทนคุณ การแบ่งปัน ทุกครั้งที่เราสูญเสียอะไร เราจะไม่รู้สึกว่าเราเสียมันไปโดยไม่ได้อะไรมา
อืมฮึ
นะคะเพราะฉะนั้นอยากจะฝากค่ะว่าทุกครั้งที่เราได้รับอะไรก็เช่นกัน
ค่ะ ค่ะ
นะคะ ก็จะไม่มีการรับครั้งใดที่เราไม่ต้องจ่าย เราต้องจ่ายแน่นอน ก็เลยคิดว่าแนวทางแนวคิดตลอดจนกิจกรรมของ The More Project เนี่ย
ค่ะ
เป็นส่วนหนึ่งนะคะของการทำให้อุตสาหกรรมของธุรกิจเครือข่ายในโมโนวีเนี่ย เป็นธุรกิจที่ทำให้ผู้คนมีความสุขมากขึ้น แล้วก็อยู่ในธุรกิจนี้ได้ยาวนาน แล้วก็มีเกียรติยศนะคะ ภาคภูมิใจในความสำเร็จ เพราะฉะนั้นเราจึงจำเป็นค่ะ ที่จะต้องวางแนวคิด เกี่ยวกับความรู้สึกเหล่านี้ค่ะ
ค่ะก็ถือว่าในการได้รับนั้นเราก็มีการให้ถือว่าเป็นการตอบแทนซึ่งกันและกันนะคะซึ่งตรงนี้ก็เป็นโครงการหรือว่าเป็นโปรเจกต์ที่ต้องบอกว่าเราเองนะคะที่เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นสมาชิกของโมนาวีก็ภาคภูมิใจไปด้วยค่ะค่ะและในโอกาสนี้นะคะถือว่าพวกเราค่ะได้รับสิ่งดีๆจากคุณเล็กนะคะคุณศศิภาประดิษฐ์ผลเลิศกันอย่างเยอะแยะเลยไม่ว่าจะเป็นในด้านของความรู้หรือว่าต้องบอกว่าวันนี้หน่อยเองฟังแล้วค่ะได้รับแรงบันดาลใจนะคะที่อยากจะอยู่ในวงการธุรกิจเครือข่ายนี้และอยากจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งกับสมาชิกโมนาวีนะคะซึ่งวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณค่ะคุณเล็กศศิภาประดิษฐ์ผลเลิศเป็นอย่างยิ่งนะคะที่มาร่วมพูดคุยสละเวลามาให้พวกเรานะคะเชื่อว่าในโอกาสต่อไปเราจะได้มาร่วมพูดคุยกันอีกครั้งนะคะ
ยินดีค่ะ ยินดีค่ะยินดี
ค่ะก็จะเป็นเทปแรกของเรานะคะและสำหรับในวันนี้ค่ะเราต้องขอตัวลากันไปก่อนค่ะสำหรับทุกท่านติดตามได้ในเทปต่อไปกับ VSG Report ค่ะขอบคุณค่ะ
자, 지금 시작해.